สวัสดีค่ะพบกับช่องพี่ผิงเอวาพาซ่านะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมา ให้ดูของเล่น ดี ไอ วาย ของหนูเอง นี่ เป็น มันคือ ของเล่นระบายสีโดยไม่ต้องระบายสีบ่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์อะไรคะหนูพูดผิดอีกทีอุปกรณ์นะคะก็จะมีดังนี้เลยค่ะ มีกระดาษใส นี่เห็นไหมคะ มีกระดาษ หนึ่งร้อยปอนด์นะคะ เพื่อนๆตัดมา ห้า สิบ
เอห้า
เอ ห้า นะคะหนูพูดผิดที เอ ห้า นะคะ แล้วก็พับครึ่ง ไปพับครึ่งนะคะ แล้วก็ ตัดตัดมาเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ไม่ต้องพับครึ่งนะคะ เพราะว่ามันเล็ก แล้วก็ต้องเท่ากับ เอ ห้า ของเราด้วยนะคะ ตัดมาสองแผ่นเลย นี่สกอตเทป เป็นสกอตเทปใสนะคะ แล้วก็มี
กาวสองหน้า
กาวสองหน้านะคะพูด ไม่รู้ว่าพูดอะไรอีกแล้วลืมหมด แล้วก็ยังลบกับอุ้ยดินสอนะคะ นี่ ปากกาเมจิก สีหมึกดำนะคะ แต่ว่าต้องเอาปากกาเมจิกแบบ ไม่ลอกนะคะ นี่มีคัตเตอร์กับกรรไกรค่ะ คัตเตอร์กับกรรไกรให้ผู้ปกครองดูแลในการตัดจับจับอยู่เสมอนะคะ แล้วก็มีสีนะคะ ต่อไปคือวิธีทำนะคะ วิธีทำก็จะมีดังนี้ค่ะ ก่อนแรกนะคะเราต้องวาดรูประบายสีที่เราต้องการ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปที่เหมือนหนูก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปทำก่อนนะคะ ต่ ต่อไปเราก็เอาสกอตเทป หรือว่าจะเป็น เอ่อกาวสองหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็มาติดข้างบนนี้เลย แล้วเราก็ ทับ
ติดอะไรคะ
ติดติดข้างบนนี้
ติดอะไรกับอะไรคะ
ติดแผ่นใสกับกระดาษนะคะ แล้วหนูติดก่อน อีอี โอเค
อ่ะ
นี่มันก็จะเปิดได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ปากกา ที่กะกะกะ ปากกาหมึกดำนะคะที่ที่ลอกนะคะ ก็ลอกตามเส้นเลยนะคะ น้องวาดรูปเสร็จแล้วค่ะ เราไปดูกระดาษ เอ ห้า พับครึ่งของเรากันเลยค่ะ กระดาษ A ห้า นะคะ แล้วขีดกรอบ วัดเข้ามาหนึ่งเส้นนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ใช้คัตเตอร์ ตัด ขอบๆนะคะ แล้วเราก็ดึงออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวหนู ดึงก่อนนะคะหนึ่งสองสาม อ้าว เมื่อเจาะกรอบเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษ อืมกระดาษอะไรก็ กระดาษของเรานะคะ มาติด เทปกาวสองหน้าของเรานะคะ ไว้มุมไหน มุมใดมุมหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นตัวนี้นะคะเป็นที่มันเล็กๆกว่า ต่อไปเราก็ เอาอันนี้ออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ติดอันนี้ ให้มันพอดีนะคะ แล้วก็ ให้มันเปิดออกมาได้แบบนี้ เดี๋ยวหนูไปทำก่อน ตรงเถอะ ตรงเถอะ ตรง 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 เย้ ตรงเลยนะคะ นี่ นี่เปิดได้แล้ว ลอกกาวเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสองแผ่นแบบนี้เลยค่ะ ต่อไป เราก็เอาอันนี้ไว้ข้างในเป็น นี้นะคะ ที่ ที่ พวกเราบอกกันว่ามันเปิดได้นะคะ เราใส่ กุ๊บ ปุ๊บปุ๊บชิป นี่ใส่เข้าไปแล้ว เอา เอาแผ่นใส่นะคะไว้ข้างบน แล้วเราก็ปิดแต่เราต้องติดสกอตเทปข้างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวไปติดสกอตเทปก่อนนะคะ เราติดสกอตเทปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นี่มันก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ อะ มันกระเด้ง นี่ เป็นของเล่นระบายสีได้อัตโนมัติ <laughs> นะคะ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ